ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุก ๆ ท่านนะครับ คลิปนี้พามาอยู่กับเจ้า volvo เนาะ volvo ก็ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรเครื่องเท่าไหร่มาเป็นมายังไง เดี๋ยวจะ พาไปคุยกับเจ้าของเจ้าคันนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้พาดูรอบๆก่อน รอบหนึ่งตัวนี้เป็น volvo สองเพลานะครับสองเพลารายละเอียดเดี๋ยวค่อยถามกับเจ้าของรถนะ ลากหาง อาร์ ซี เค เป็นหางก้างนะครับ เป็นหางสองเพลาหางก้าง หางก้างตัวนี้มีข้อดีนะครับ ก็คือมันมีปุ่มล็อกตู้หลายจุดถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ มันจะมีการวางตู้ตรงกลางได้ตัวนี้ ถ้าไม่ใช้นะ อ่า ปกติเพื่อนๆจะเคยเห็นใช่ไหมตู้ยาวจะใส่เต็มนะครับ ตู้สั้นเขาจะใส่ด้านท้ายใช่ไหม แต่ถ้าเป็นหางตัวนี้ อาร์ ซี เค รุ่นนี้นะ มันจะเป็นจุดอยู่ตรงนี้ กับตรงนี้ ก็คือเขาเรียกว่าวางตรงกลางได้นะครับ อ่า เพื่ออะไรก็ใครอยากรู้รายละเอียดก็คอมเมนต์มาวันนี้จะพามารู้จักกับ อานะครับ อาพจน์นะก็ คันนี้นะครับ หาง อาร์ ซี เค หางสองเพลาหางก้างนะครับ เดี๋ยว จะพาขึ้นไปดูด้านบนด้วยตัวนี้อาจจะเป็นรถที่อายุมากแล้วนะครับ แต่การวิ่งงานอย่างที่ผมบอกนะฮะ ผมยังไม่บอกนี่เอออย่างที่รู้กันนะครับ การขนส่งสมมติว่าวิ่งปทุมเที่ยวละ ห้าพันนะรถใหม่มีงวดก็เที่ยวละ ห้าพันนะครับ เที่ยวนี้อ่ารถแบบนี้ก็ ห้าพัน เหมือนกันครับ สำหรับการเริ่มต้นสำหรับเถ้าแก่นะครับ ที่กำลังเกิดขึ้นมาใหม่ ตัวนี้ถังน้ำมันเป็นสเตนเลส อ่าประมาณนี้ด้านหลังเขาจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์แกนะครับ แล้วก็จะขอแกขึ้นไปดูบนรถนิดนึงนะ สติกเกอร์ที่ติดมากับรถนี่มันไม่เกี่ยวนะ แกเพิ่งซื้อมา มา มาใช้มันอาจจะมีสติกเกอร์เก่า แปะอยู่ ตัวนี้มันเป็นรถโซนยุโรปเขาก็จะเป็นกระทะน็อตเขาจะเป็นสิบรูอยู่แล้ว อ่า นี่นะครับ อา อาพจน์ชื่อจริงชื่ออะไรนะ อา พัชรพลใช่ไหม สวัสดีครับ พัชรพลใช่ไหม
พัชรพลชัยรามครับ
อาขยับมานี่หน่อยจะได้เห็นรถด้วย ขยับมาหน้าอีก อ่าทีนี้จะถามถามเรื่องเรื่องรถ อ่าตัวนี้เป็นรถรุ่นอะไรครับ
เอฟ แอล สิบ รุ่นแรก เครื่อง สามร้อยยี่สิบ
Volvo เอฟ แอล สิบ เครื่องสามร้อยยี่สิบ
เครื่อง สามร้อย รุ่นนี้มันจะมีอยู่สองรุ่น มีรุ่นสามร้อยยี่สิบ
มีสองตัว
แล้วก็รุ่น สามหก
อ่าสามตัวนี้สามร้อยยี่
สามหกศูนย์ ตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ เป็นเครื่องธรรมดา คันเร่งธรรมดา แต่รุ่น สามร้อยหกสิบ มันจะเป็นตูดปั๊มไฟฟ้า
อ๋อตัวนี้เป็นธรรมดา
อืม ตัวนั้นไม่น่าเล่น
ตอนนี้อาใช้คันนี้นานยัง
ใช้มาแปดเดือน
แปดเดือน ทีนี้ ทำไมถึงเลือกอันนี้ลืมถามไปก็คือตัวนี้อาซื้อมา เป็นซื้อสดห้าห้าแสน
ห้าแสน ห้าแสน
หัวหางเหรอ
หัวหางห้าแสน
อ๋อ ถ้วนๆเลยนะห้าแสนถ้วนๆหัวหัวหางห้าแสนทำไมต้องเลือก
ครับ ห้าแสนถ้วน
volvo ตัวนี้
เพราะ volvo ตัวนี้มันอึด
อ๋อมันอึดใช่ไหม
อืมมัน ไม่เสียง่าย
แล้วก็ราคาเราแตะต้องได้โดยที่มันยังไม่ต้องส่งเป็นรายเดือนเนาะมันก็ข้อดี
ใช่ ไม่ต้องส่งงวดวิ่งงานราคาเดียวกัน
ข้อดีข้อเสียยังไงตัวตัวนี้
volvo นะมันอึดแรงมันดี
อืม
อืมขึ้นเขาขึ้นอะไรนี่อึดมากเลยทนมาก
อันนี้เกียร์อะไรนะ
เกียร์เกียร์แปดเกียร์น่ะเกียร์ fuller อ่ะ
เกียร์ fuller
อืม
อืม
เกียร์แปดเกียร์แบบเกียร์ ฮีโน่อ่ะ
ให้อาร์มพักขึ้นไปดูข้างบนหน่อยเดี๋ยวผมขึ้นทางโน้นขึ้นทางนี้จะถามเรื่องเกียร์ ขึ้นได้ไหมทางมันล็อกปะ นะครับมันล็อก อาพดก็จะเป็นเวล็อก เป็นน้องพ่อตานะครับน้องพ่อตา วันนี้แกมาเล่นด้วยนะครับเปิดได้ยัง อ่านเปิดไม่ได้ อ่า อาจจะต้องดูลังนิดนึงเพราะว่าแกกินนอนบนรถเนาะโอ้ก็กว้างอยู่แคปเดี๋ยวขอดูแคปแป๊บนึงไง กว้างเลย
นอนได้สองคนสบาย
นอนสี่คนได้
นอนสี่คนได้
นอนสี่คนได้ อ่าประมาณนี้ ด้านหน้าทีนี้จะถามต่อผมคนนั่งตรงนี้ ระบบระบบมัน ตัวนี้มัน ข้อดีที่อาชอบอ่ะคันเนี้ย
เป็นสองเพลา
เห็นว่าตอนตอนซื้อเลือกหาก็คือต้องต้องรุ่นนี้เท่านั้นใช่ไหมตอนหา
ใช่ชอบชอบสองเพลา
อ๋อเป็นสองหนึ่งก็คือข้อดีของมันก็คือสองเพลา
ใช่
แล้วก็เกียร์มันเป็นยังไงนะ
เกียร์แบบเกียร์ฮิโน่อะ เกียร์ low high ดี
อ๋อเป็น low hybrid เขาเรียกว่าเกียร์อีตันไหม
อืม อันนี้เกียร์อะไรเกียร์ตั้นหรือเกียร์อะไร
เกียร์อีตันนั่นแหละ ดีขึ้นดีลง
ดีดขึ้นดีดลง
อ่าเป็นเกียร์อีตันนั่นแหละ
เหมือนกัน
ก็จะมีกี่เกียร์นี่มีแปดเกียร์เต่าสี่กระต่ายสี่เนาะเต่าก็ดิดลงอืมและ
แปด อืม
เกียร์เกียร์ถอยเนี่ย มีแต่ low ใช่ไหม
เกียร์ถอยสองเกียร์ low กับ high
นั่นผมว่าแล้วมันหลายๆรุ่นมันจะชอบมี
อืม เกียร์ถอยเร็วกับถอยช้า
เกียร์ถอยเร็วเออพวก volvo สแกนเนียก็จะประมาณนี้
ถ้าถอย high นี่ริ้วเลยถอย low มันก็
มันมี ได้ใช้ไหมถอย
ช้า
high เนี่ย
ใช้ถอย high เคยริ้วเลยแล้ว
แล้วก็ อ่าตัวนี้ ห้าแสนหัวหางเนี่ยถ้าถ้าถ้าซื้อแยกเนี่ยหัวตัวนี้มันจะประมาณเท่าไหร่
หัวก็ประมาณสามแสนห้า
ประมาณสามแสนห้าถือว่าอาซื้อรถมาได้ราคาค่อนข้าง
สามแสนห้าถึงสามแสนแปดแต่ทุกวันนี้ถูกแล้วเหลือสามแสนกว่าบาท
อ๋อไม่เป็นไรช่วงอันนี้ก็เกือบปีแล้วเนาะ ซื้อจะซื้อมานี่มีเสียไปยังมีซ่อมไปยัง เห็นว่าล่าสุดนี่ซ่อม
น้ำเข้าลูกสูบ
โดนไปกี่หมื่น
น้ำเข้าลูกสูบเสียค่าโบเกนฝาสูบ ลูกสูบมันแยกใครแยกมันเนาะ
อืม
เสียค่าโบเกนฝาสูบไปหกร้อยแปดสิบบาท
อืม
นั่นแหละค่าช่างห้าร้อย
ก็ถือว่าแล้ว อย่าง
ซ่อมง่าย
อย่างที่เขาบอกว่า
เหมือน เหมือนเครื่องคูบูต้า
อ่า
ซ่อมง่ายเพราะมันแยกสูบสูบใครสูบมันใครบอกว่ารถยุโรปมันซ่อมยากแต่ไอ้รุ่นหลังๆนี่มันซ่อมยากนะอย่าไปเล่น
อ่าตัวนี้ซ่อม
ถ้าไม่มีเงินแสนอย่าไปซื้อถ้าไม่มีเงินแสนสำรองไว้ซ่อมอย่าไปซื้อแต่ไอ้รุ่นนี้น่ะ
อ่า
เหมือนเครื่องคูโบต้า
อันนี้
เครื่องยันมาคูโบต้า
อันนี้ก็คืออาขับ ด้วยซ่อมเป็นอยู่แล้วมันก็เลยหายห่วงแล้ววิ่ง
อืม
อย่างที่อาบอกว่าถ้าค่าขนส่งหมื่นหนึ่งเนี่ยถ้าขับรถใหม่มันก็ต้องมีงวดใช่ไหม
อืม
ถ้าตัวนี้ไม่มีงวดหมื่นหนึ่งก็เต็มที่ก็เก็บไปค่าซ่อมอ่าก็คือค่าขนส่งเท่ากันว่างั้นแต่
ใช่
เราไม่ต้องมีงวดส่งที่เลือกเอารุ่นนี้มาใช้
อืม
แล้ววิ่งไปขนาดไหนวิ่งไกลแค่ไหนคันนี้
คันนี้วิ่งถึงพม่านู้น
เท่าที่วิ่งมาเนี่ยมีไปพม่าด้วย
<laughs> ไปพม่าหลายรอบแล้วครับ
โอ้
วิ่งข้ามฝั่งไปพม่าสามสี่รอบสายตู้
ก็คือสายตู้อยู่แล้วเพราะว่าเราหางก้างเนาะ
วิ่งตู้รถ
วิ่งตู้อย่างเดียว
วิ่งตู้รถไปแม่สอดเชียงรายสุราษฎร์
วิ่ง
แต่คันนี้ก่อนซื้อมามันวิ่งสายยาวประจำเนาะ
อ๋อเขาวิ่งยาวอยู่แล้วเราก็ซื้อมาวิ่ง
อืมวิ่งสายยาวประจำแล้วเราว่ามันขึ้นเขาขึ้นอะไรมันอึด
วิ่ง
ฮิโน่สามหกเอ้ยฮิโน่
อืม
ฮิโน่สามร้อยแปดสิบสู้ไม่ได้กันแล้วกันนะรุ่นเนี้ย
แรงเลยฮะ
อืมแรง
แล้วอ่า ขึ้นอันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะไหม
เย็น
แอร์เย็นฮะ
เอเย็นมาก
แล้ววิ่งยาวๆมีปัญหาต้องความร้อนอะไร
แอร์ ไม่มีนิ่มมากไม่เหมือนรถ ไอซีรีส์ห้าร้อยรถซีรีส์ห้าร้อยวิ่งสายยาวๆโอ้โหไม่ไหว
อันนี้หัวมันหัวมันโชกเหรอหัวหัว
อันนี้มันหัวถุงข้างล่างถุงลม
อ๋อหัวนิ่มนิ่ม
<laughs> นิ่ม นิ่มวิ่งไม่เหนื่อย
หัวนิ่ม แล้วตัวนี้ตัวอะไร
ตัวนี้เบรกหาง
เบรกหางอ๋อยังใช้ได้ใช่ไหม
ยังใช้ได้อันนี้ล็อก
โอ้เบรกหัวอ๋อเป็นหัวหางเป็นเบรกลมหมดเลย โอ้โห
อันนี้สองเพลา
อ๋อมีเผาก็เคยใช้ได้หมดในระบบคอนโซล
สองเพลาใช้ได้หมด
คอนโซลโอ้โหเขาเขาเรียกว่ารถยุโรปเนาะ
รถยุโรป
มันเป็นรถยุโรป แล้วก็ว่าจะถามว่ามีโปรแกรมจะเปลี่ยนหางไหม
มีครับ
เป็นหางพื้น
เป็นหางพื้นสามเพลา
สามเพลาอาจจะได้มีวิ่งงานได้หลายหน้า
เพราะกำลังมันเหลืออยู่แล้วรถรุ่นนี้
อืมลาก
ลากสามเพลาขึ้นเขาได้สบาย
อันนี้ลากหางสองเพลาหางกลางเหมือนลากเหมือนวิ่งหัวเปล่าเนาะเบาๆดอกเด็กดอกเด็ก
วิ่งหัวเปล่า ใส่สองเพลาไปสี่สิบกว่าตัน ไม่รู้นะว่ามันสี่สิบกว่าตันรวมรถอีกสี่สิบห้าตัน
กำลังสาม
เพราะกำลังมันกำลังมันเยอะ
สาม อ่าล่าสุดไปไหนมานะอย่างเช่นล่าสุดเที่ยวล่าสุด
ไปสุราษฎร์
สุราษฎร์
ครับ
ของหนักขนาดไหนไปไปไปส่งหรือไปรับ
ไปสุราษฎร์รวมรถรวมหางสามสิบห้าตัน
ไปไปส่งหรือไปรับ
ไปรับ ไปใส่
อ๋อตู้เอาตู้เปล่าไปใส่
ครับไปบรรจุไอ้ถุง ถุงมือแล้วก็ถุงยางอนามัย
มี มันมี มันมีดันมอไหมสามสิบห้าตัน
สุราษฎร์นี่ไม่มีเนินมีเนินธรรมดามีเนินธรรมดา
ไม่มี เดินธรรมดาก็วิ่งแบบกระต่ายสบายสบายชิวๆเลย
ครับ ถ้าถ้าไปเชียงรายถ้าไปเชียงรายนี่มันจะมีดันดันเขา
คุณตาลอ่ะ
ไปเชียงรายไม่ใช่เขาคุณตาลไปไปเชียงรายเขาเง่า
อ่าคันนี้ไปดันมาแล้ว
ไปวิ่งทาง โอ้ไปดันมาหมดแล้วเขาเง่าเขาขุนตรงขุนตาลเขา
ผมห่วงแล้วรถรุ่นอายุประมาณนี้ผมห่วงเรื่องความร้อนมีปัญหาไหม
ไม่มีขึ้นครับความร้อนไม่มีขึ้นหกสิบอย่างมากขึ้นเจ็ดสิบ
อ๋อคันนี้ความร้อนยังไม่มีปัญหาเลย อ๋อ
ไม่เหมือนรถ ไม่เหมือนไอ้ฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อยอันนั้นดันเขาไม่ได้เลยความขึ้น ซีซีรีส์ห้าร้อยนี่
เพราะรถ รุ่นไหนตอนตอนที่ขับนี่พูดถึงตอนคันที่ขับใช่ไหม
สาม นั่นแหละสามสามร้อยแปดสิบ
การ์ดหรือเปล่า การ์ดหรือเปล่า
รถน้ำมันสามร้อยแปดสิบ
อืม
สามร้อยแปดสิบนี้ดันไปเชียงเชียงรายเนี่ยแดดร้อนๆเนี่ยนะเกียร์สามเกียร์สี่ขึ้นได้สบายแต่ความร้อนขึ้นความร้อนขึ้นต้องลากเกียร์หนึ่งเกียร์สองขึ้นไปแต่ไอตัวนี้น่ะเกียร์สี่เกียร์ห้าเหยียบไปได้สบายไม่มีขึ้นกำลังเหลือเฟือ
อ๋อ อืมกำลังมาเลยว่าคือเป็นเขาเรียกว่าสามสองศูนย์เกียร์อีตันนะครับเป็นแปดเกียร์แล้วก็รถอ่า
อืม
volvo รุ่นรุ่นเขาเรียกรุ่นอะไรนะ
รุ่นคุณปู่
มันมีชื่อรุ่นไหม
รุ่นคุณปู่ เอฟ แอล สิบ
อ๋อเป็นวอลโว
รุ่นสามร้อย สามร้อยยี่สิบ
อ่า volvo
แล้วรูปทรงเดียวกันมันมีสามร้อยหกสิบ
F เอฟ แอล สิบ เครื่องสามร้อยยี่สิบแรงถูกไหม
สามร้อยยี่สิบแรง
อืม cab ก็จะเป็น cab แบบอย่างกว้างเลย cab cab นี่เป็นอย่างกว้างอยู่ อืมโอเคอ่าขอบคุณมากเดี๋ยวผมลงไปถ่ายข้างล่างอีก ผมลงไปถ่ายข้างล่างอีกนิดนึงมือ แต่ผมลงไปถ่ายรอบๆรถอีกนิดนึงโอเคขอบคุณอาพจน์
ครับผม
ครับ เดี๋ยวดูรถอีกนิดนึงนะข้างนอก ก็ดูแลก็ค่อนข้างสะอาดตัวนี้ยางหน้าใช้เป็นมิชลินนะบันไดขึ้นก็จะเป็นสามขาแบบนี้นะ แนะนำอาแนะนำติดฟิล์มใหม่นะผมรู้จักฟิล์มร้านถูกๆอยู่ฟิล์มอ่ะรู้จักร้านถูกๆอยู่ถังน้ำ
ต้องบูรณะใหม่
ถังน้ำมันกี่ร้อยลิตร
สี่ร้อย
สี่ร้อยลิตร ยางก็ยังเลยกระทะเป็นเรเดียนหมดเลย ไฟที่ปัดน้ำฝน
ยังไม่ได้บูรณะเดี๋ยวค่อยบูรณะ
อืมแกซื้อมาใช้งานนะเดี๋ยวแกจะมีการ ตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับตอนนี้ใช้มาแปดเดือนแล้วสภาพประมาณนี้ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้หรืออยากให้สุริยาทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับคนนี้เป็นอาอาพจน์วัชรพลก็คือ เป็นน้องของพ่อตานะครับวันนี้ได้มาเยี่ยมชมเอ้ยมาเยี่ยมชมมาเยี่ยมเล่นกับสุริยาพาบรรทุก อ่ามาคุยธุระกันนิดหน่อยก็เลยถือโอกาส ถ่ายรถแกสำหรับเพื่อนๆนะที่ สนใจอยากจะมีรถเป็นของตัวเองนะผมก็สนใจอยู่นะก็ลองนำเคสของอาพจน์ไปไปคิดแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบตามที่เราต้องการได้นะครับแต่ก็อย่างที่แกพูดนะฮะว่าถ้าจะมีเงินห้าแสนนะไปดาวน์รถใหม่แกก็ต้องส่งงวดนะครับความคิดของแกนะความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับให้เพื่อนอ่าแยกแยกแยะความคิดเห็นในแต่ละคนด้วยนะครับมันเขาเรียกว่าความคิดเห็นส่วนตัวเนาะแต่สำหรับความคิดแกนะครับก็คือมีเงินห้าแสนแกไปซื้อเจ้าตัวนี้มาหัวหางพร้อมวิ่งงานเลยแล้วก็ขับไปซ่อมไปด้วยในเบื้องต้นครับหลังๆแกบอกว่าซ่อมมันเริ่มอยู่ตัวแล้วเริ่มจะไม่ค่อยซ่อมแล้วแล้วแกก็ไปได้หมดนะพม่าลาวสุราษฎร์อะไรแกก็วิ่งเหมือนกับรถอื่นๆทั่วไปนะ ข้อดีที่ผมเห็นด้วยกับแกคือแกแกซ่อมรถได้นะครับ ถ้าเป็นสุริยาพาบรรทุกก็จะไม่ค่อยกล้าซื้อมาใช้เพราะว่าสุริยาพาบรรทุกซ่อมรถไม่ค่อยเป็นนะไม่ค่อยรู้เรื่องรถนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับอาวัชรพลเป็นเถ้าแก่ใหม่นะครับถือว่าเป็นเถ้าแก่เลยนะรถรถของเขาเองก็ถือว่าเขาเป็นเถ้าแก่ใหม่นะครับสำหรับการเริ่มต้นเจ้าคันนี้เขาบอกว่าถ้าเขา อยู่ได้นิ่งรายได้คงที่แล้วเขาจะซื้อเพิ่มอีกนะครับก็จะเอาลูกๆหลานๆมาขับเพิ่มอีกก็จะซื้อแบบสภาพประมาณนี้ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุก สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย